อ่าคำถามมีสองคำถามมาคำถามเดียวกันคำถามแรกก่อน อ่าตั้งแต่เกิดมา มาจนถึงมาเรียนวิชารามเรานี่แหละนะ มันมีความอยากอะไรที่เราเคยมี หนูเคยอยากลูกหนูเคยอยาก แล้วไม่ได้แล้วมันทุกข์ แต่พอมาที่นี่แล้ว เออพอไม่ได้แล้วมันลดทุกข์ลงได้ หนูปฏิบัติแล้วหนูลดทุกข์มันลงได้ มีบ้างไหม
ค่ะ ก็เอาตั้งแต่เกิดมาเลยใช่
เอาหนึ่งเรื่องไม่ต้องเอาหมดหรอก
ค่ะ
ให้ทบทวนให้ดูย้อนหลังให้ระลึกชาติระลึกชาติ
ระลึก
ระลึกชาติแล้วอ่าแล้วก็มาที่นี่เรามันลดได้มีมีอะไรที่ลดได้บ้างไหมลดความอยากแล้วมันก็ไม่ทุกข์อ่ะแต่ก่อนโอ้ทำไม่ได้มันทุกข์มากเลยเออเดี๋ยวนี้มันเบาลงอ่าเอาสักเรื่องสองเรื่องก็ได้ไม่ต้องเยอะนะ
ค่ะ ค่ะเอาเรื่องหลักๆเลย ก็คือหนูเมื่อก่อนเป็นคน เมื่อก่อนหนูเป็นคนแบบว่าแบบว่า แบบ แบบชอบอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม
เนี่ยค่ะชอบรักสงบเนี่ยค่ะค่ะ
อืม
ค่ะสงบ แล้วแล้วคราวนี้คือมาอยู่ที่นี่คือต้องอยู่แบบ แบบเป็นกลุ่มอะค่ะครอบครัวใหญ่อะค่ะ
อืม
ก็ตอนแรกก็ปรับตัวไม่ได้ค่ะ
อืม
ก็ยังหนีเที่ยวอยู่แบบยังไปหลบไปอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่พอ ก็รู้สึกว่ามัน อยู่คนเดียวมันก็บางทีมันก็เหงาค่ะคิดคิดว่าอยู่เป็นกลุ่มก็
อืม
มันมันจะสนุกกว่าไงค่ะ
อืม
ก็ลองปรับตัวมาเรื่อยก็ พอไปได้ค่ะพอเป็นไปได้
อืม
ค่ะ แล้วก็ อีกเรื่องก็คือ เอ่อ
ตกลงเมื่อกี้ความอยากที่จะอยู่คนเดียว แต่ก่อนได้อยู่คนเดียวมันจะสุขถ้าได้อยู่หลายคนมันทุกข์ใช่ไหมมันรำคาญมันไม่ชอบ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแต่นี้มันเบาลงไหมล่ะอาการไม่ชอบอ่ะอาการไม่ชอบอาการทุกข์อ่ะที่ได้อยู่กับหลายคนเนี่ยมันเบาลงไหม
เบาเบาลงเยอะค่ะ
อ่าเบาลงเยอะอยู่เนาะ เออนั่นนะเราให้เหตุผลมันว่ายังไงนะโอเค
ให้เหตุผลว่าอืมแบบมาอยู่เป็นกลุ่มก็สนุกกว่าอยู่คนเดียวนี่ค่ะแบบ
อืม
แบบจะได้ฝึกอยู่กับหลายๆคนเนี่ยค่ะเป็น ค่ะ
เออนั่นแหละคือการให้ปัญญานั่นแหละคือเราให้ปัญญากับกิเลส เราให้ปัญญากับกิเลสแล้วกิเลสมันก็เออฟังมีเหตุมีผลถ้าเรามีเหตุมีผลมันก็เบา นั่นแหละกิเลสที่มันเบาลง เบาลงเราก็ทุกข์น้อยลงแล้วก็สนุกขึ้น อ่ามันก็ เป็นความก้าวหน้าในเรื่องนี้ในประเด็นนี้ ทำแบบนี้แหละ กับทุกเรื่อง นะเพียงแต่ว่าเราจะทำทุกเรื่องคราวเดียวไม่ได้แล้วก็ค่อยๆทำไปทีละเรื่องทีละเรื่อง
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะเรื่องต่อไปก็คือ เมื่อก่อนหนูเป็นคนชอบดูหนังดูละครค่ะมากสุดจะไปดูกับพ่อค่ะดูกับพ่อบ่อยค่ะเมื่อก่อนนี้
อืม อืม
แต่พอมานี่ก็ไม่ค่อยได้ดูค่ะมันตอนแรกมันมาแรกๆมันเครียดค่ะ
อืม
เครียดแล้วก็ทุกข์ค่ะแบบว่า
อืม
ไม่มีให้ดูเลยที่นี่ไม่มีให้ดูอะไรอย่างนี้
โหดเหลือเกินเนาะที่นี่เนาะ
ค่ะโหเลย
อืม
แต่ก็ แต่ก็บางทีก็ขอบ้างตอนอยู่สวนศรีก็ขออาบ่าวค่ะดูฟ้ามีตา
อืม อืม
ใช่ก็พากันดูแล้วก็สรุปหนังดูอันนี้ค่ะก็มันก็พอเป็นไปได้ก็พอดีพอดีพอได้ค่ะ
อืม อืม อืม
ก็ ค่ะแต่ก็ฝึกมาเรื่อยๆก็ ก็ไม่ค่อยทุกข์กับมันแล้วค่ะ
อืม
ค่ะก็ไปทำอย่างอื่นแทนไปทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วให้เหตุผลมันยังไงมันถึงได้เบาลง คุยกับมันยังไงคุยกับกิเลสยังไงที่เราโอ้โหแต่ก่อนเราได้ดูแล้วสุขใจไม่ได้ดูแล้วทุกข์ ตอนนี้มาไม่ได้ดูแล้วแล้วสอนมันยังไงมันถึงได้ อาการทุกข์มันถึงได้เบาลง
ก็ ก็มีก็ดูไม่มีก็ไม่ดู
อ๋อเอาแบบนี้เลยนะมีก็ดูไม่มีก็ไม่ดู อ่า ไม่ดูแบบคมๆมาอย่างนี้เลยนะ <laughs> เออ แล้ว คิดว่าการดูกับการไม่ดูเนี่ยอะไรมันดีกว่ากัน
จริงก็การไม่ดูมันก็ดีกว่าค่ะแต่ว่า
ทำไมมันถึงดีกว่า
ก็ อืมไปทำอย่างอื่นได้ได้หลายอย่างใช่
เออ อ่า
ค่ะ
เออไปทำอย่างอื่นได้หลายอย่างใช่ไหม เออหนูก็ให้เหตุผลนี้มันก็ได้ถูก ก็พยายามสอนมัน แน่นอนเรายังติดอยู่ใช่ไหมเราก็ยังอยากดูอยู่เราก็รู้เออมันยังอยากดูอยู่นะโอ้พอไม่ได้ดูมันทุกข์นะเออ เราก็ต้องสอนมัน สอนมันว่าเออนะเราไปทำอย่างอื่นก็ได้ประโยชน์กว่าอย่างนี้เป็นต้นนะ จริงๆก็ นี่สอนอันนี้ด้วยก็ได้นะให้ปัญญามันอย่างนี้แหละดีแล้วไปเอ๊ะไปทำอย่างอื่นมันก็มีประโยชน์กว่านะไหนๆมันก็ไม่ได้ดูอยู่แล้ว ไปอยากอยู่นี่ก็ทุกข์อยู่นี่แหละ <laughs> ไปทำอย่างอื่นมันก็สุขกว่ามันก็ได้ประโยชน์กว่าใช่ไหมก็ให้ปัญญามันไปเรื่อยๆพอให้ปัญญามันมันเบาลงไหมล่ะ อ่ามันก็เบาลงใช่ไหม เบาลงนั่นแหละคือเราก็เริ่มชนะมันไปเรื่อยๆแม้มันจะชนะไม่ขาด เราก็ฝึกไปเรื่อยๆฝึกให้ปัญญาไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเราก็เปรียบเทียบได้เอ๊ะจริงๆ เราไม่ดูเราก็ไม่ทุกข์ก็ได้นี่ใช่ไหม เออระหว่าง ระหว่าง ระหว่างไม่ดูแล้ว ไม่ดูแล้วทุกข์ กับไม่ดูแล้วไม่ทุกข์ อะไรมันดีกว่า ไม่
ไม่ดู
อ่าไม่ดูแล้วทุกข์ กับไม่ดูแล้วไม่ทุกข์ คือก็ไม่ได้ดูนั่นแหละแต่ว่าใจอะทุกข์กับไม่ทุกข์เนี่ยอะไรมันดีกว่า
ก็ ไม่ดูก็ทุกข์บ้างไม่ทุกข์บ้างค่ะ
เออ เออ เออเอาไม่เป็นไรพอเข้าใจเขาอ่านสภาวะเขาเขาอ่านสภาวะเขาไม่ดูมันก็ทุกข์บ้างไม่ทุกข์บ้างใช่ไหม อ่าถ้าดูถ้าดูมันก็สุขเนาะ เออมันมีแต่สุข แล้วอ้าวถ้าไปดูมันจะมีผลเสียอะไรบ้าง
ก็ ดูก็ผลเสียก็คือแบบ ดูแล้วมันก็ ไม่แบบมันก็ดูเรื่อยๆค่ะมัน
อืม
ไม่พักสายตามันไม่พักมันเล่นอย่างเดียวดูอย่างเดียวค่ะ
อ่า เออเออ อ่าอ่าอ่า
<chuckles>
เออนั่นก็เริ่มเห็นผลเสียมันนี่เออก็นั่นนะก็สอนมันไปเรื่อยๆแล้วถ้าเราติดอย่างนั้นไปเรื่อยๆจะดีไหม จะดีไหม
อืมไม่ดีค่ะ
อืม ทำไมถึงว่าไม่ดี
ก็ มันไม่เข้าสังคมค่ะ
อืม
แล้วมันก็ ไม่ทำประโยชน์อย่างอื่น
อืมอืมอืม อ้าวนี่ก็เริ่มมีปัญญาขึ้นอย่างนั้นน่ะสอนมันอย่างนั้นแหละลูกสอนมันเพราะอะไรเพราะถ้าหนูติดอยู่ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมวันที่ไม่ได้นี่จะทุกข์ไหม วันที่ไม่ได้ก็ทุกข์ใช่ไหมถ้าเราติดใช่ไหม วันไม่ได้เราก็ทุกข์ถ้าเราไปชอบมันมากๆไปติดมันมากๆแล้วเราไปติดมันมากๆมากๆก็เหมือนที่หนูว่ามันก็ไม่ได้เข้าสังคมที่ดีไม่ได้ไปทำงานใช่ไหมหนูก็ต้องไปดูอย่างนั้นนะดูเสียเวลาดูอย่างนั้นนะ ไม่ได้พักได้ผ่อนด้วยใช่ไหมอ่าดูโอ้โหไม่พักไม่ผ่อน ไม่พักไม่ผ่อนมันดียังไงมันดีแล้วมันเสีย
เสียค่ะ
เสียใช่ไหมมันก็เสียสุขภาพใช่ไหม เออเสียสุขภาพเสียเวลาอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมเสียสุขภาพเสียเวลาเสียโอกาสทำความดีกับผู้ใหญ่ใช่ไหมกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือกับเพื่อนกับผู้หลักผู้ใหญ่ โอ้มันเสียนะเนี่ยไปติดมากๆเนี่ย เห็นไหมล่ะถ้าเราไปหลงติดมากๆมากๆไม่ใช่ดีนะมันจะเสีย ใช่ไหมเราก็ให้ปัญญามันไปเรื่อยๆให้ปัญญามันไปเรื่อยๆพอมันเสียไปเรื่อยๆเอ๊ะไปทำความดีมันดีกว่า เราก็ เราก็ไปทำความดีแล้วก็จะลดความอยากลงไปถ้าเราพิจารณาโทษมันไปเรื่อยๆว่ามันเสียอย่างนี้เสียอย่างนี้เสียอย่างนี้หนูต้องขยันพิจารณาโทษมันเรื่อยๆ พิจารณาไปเรื่อยๆเนี่ยโทษมันมีอย่างนี้อย่างนี้มันจะเบามันจะเบาความอยากลงไป แต่ถ้าเราไม่หมั่นพิจารณาโทษนะมันก็อยากอย่างนั้นแหละเห็นแต่เป็นสุขเห็นแต่เป็นประโยชน์โอ้สนุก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 ใช่ไหม มันก็ดิ่งไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราพิจารณาโทษไปเรื่อยๆมันจะเบาหนูก็จะเบาลงไปเรื่อยๆความอยากมันจะเบาลงไป เพราะคนเราอยากได้โทษไหม หนูอยากได้โทษไหมล่ะลูก อยากได้ไหมโทษอยากได้ไหม
อืม อืม ไม่ค่ะไม่อยาก
อ่ะเออไม่อยากได้ใช่ไหมนั่นแหละเห็นไหมจิตเราจะไม่อยากได้โทษกิเลสมันก็ไม่อยากได้โทษเหมือนกันนั่นแหละสุดท้ายมันจะเฮ้ยถ้าไม่อยากได้โทษก็ เลิกเลิกอยากดีกว่าเลิกคิดดีกว่า นะมันจะเบาไปเรื่อยๆ แล้วก็หาประโยชน์เห็นประโยชน์ของการไปทำดีไปเรื่อยๆไปทำงานกับผู้ใหญ่กับเพื่อนยังจะดีกว่า ก็พิจารณาไปเรื่อยๆให้มันเบา พออาการมันเบาลงความทุกข์มันก็จะน้อย อย่างน้อยหนูก็ทุกข์น้อยกว่าใช่ไหมน้อยกว่าตอนที่ น้อยกว่าตอนที่มาใช่ไหม เบากว่าไหมหรือหนักไปกว่าเดิม
มันก็เบาอยู่ค่ะ
เบาอยู่
ค่ะ
อ่าเบาอยู่อ่าเบาอยู่ก็ก้าวหน้าอยู่ อ่าแต่ว่าถ้าเรากดข่มไว้เฉยมันจะเสียเวลาชีวิต ถ้าเรากดข่มอย่างเดียวแต่หนูต้องอดทนด้วยใช่ไหมหนูก็ต้องอดทนด้วยไม่ทนมันก็ไม่ก้าวหน้ามันก็ต้องอดทนด้วยนั่นแหละมันก็ต้องเรียกว่าสมถะก็ต้องอดทนด้วย ในขณะเดียวกันก็ต้องใช้ปัญญาด้วย ถ้าเราให้ปัญญามันด้วยน่ะมันจะลงแบบ แบบเต็มใจลง มันจะลดความทุกข์ลงไปได้ดี มันจะลดความทุกข์ที่ไม่ได้ไปดูได้ดี มันก็ทุกข์บ้างไม่ทุกข์บ้างใช่ไหมแต่มันเบากว่าเดิมใช่ไหมมันจะเบาลงมันจะเบาแล้วเราทำไปเรื่อยๆมันก็จะเบาไปเรื่อยๆเบาไปเรื่อยๆเบาไปเรื่อยๆอย่างนั้นมันจะก้าวหน้า อ่าค่อยๆฝึกไปอย่างนั้น นะโอ้นี่เป็นกิเลสจริงปัจจุบันเลยใช่ไหมเนี่ย ดูหนังเนี่ย
อ่ะ
อ่าเอาเอาทุกอ่าอันนี้มันที่ผ่านๆมาใช่ไหม
ไม่ไม่อัน อ๋อค่ะก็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 ทั้งหมดอะค่ะ
ทั้งหมด
ค่ะ
อ่าแล้วปัจจุบันมีอะไรไหมเอาหนึ่งหนึ่งเรื่องมีอะไรที่สู้อยู่อีกมีไหม
ก็
เอาเรื่องเดียวพอ
ที่สู้อยู่ก็ ก็ ก็
ก็มันอยากได้ไม่ได้แล้วทุกข์อ่ะอยากได้ไม่ได้แล้วทุกข์อ่ะ เรื่องไหนหนึ่งเรื่อง อ๋อมันไม่มีทุกข์เลยเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อมีอยู่ละอ๋อมันมันเยอะอ่ะลูก
อ่ะ
มันก็เลยไม่รู้จะเอาเรื่องไหนอ่ะ เอาหนึ่งเรื่องเอาทุกปัจจุบันอาจจะสู้เรื่องอะไร จะต่อสู้เรื่องอะไร
เรื่อง เอ่อเรื่องแบบว่าแบบว่าแบบแบบสะสมเนี่ยค่ะแบบ
อืม
ชอบสะสมค่ะแบบ
อืมอืม
ชอบแบบถ้าชอบอะไรก็จะแบบเก็บไว้ค่ะเก็บไว้ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ก็ชอบก็เก็บไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ค่ะ ก็พยายามสู้แบบไม่จะไม่เอาเข้ามาแบบแบบจะไม่แบบจะไม่เก็บไว้แบบมันหนักค่ะมันพกลำบากมันเดินทางลำบากลำบากค่ะ
อืม อืม
ค่ะก็สู้อยู่ค่ะ
อ่าจะลดการสะสมนะ
ค่ะรถ
เออสะสมเนี่ยมันมีโทษยังไงนะมีโทษอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะมัน ลำบากเราอะค่ะลำบากเพื่อนค่ะ
อืม อ่า เออ ลำบากเราลำบากเพื่อน เวลาเดินทางเนาะ กลัวหายไหม
ก็ คือหนูเป็นคน มีกิเลสเรื่องแบบว่าเก็บของแบบเก็บตลอดเลยวันวันหนึ่งแบบวันไหนไม่ไม่เก็บของไม่ได้ค่ะมันจะอยู่ไม่ได้ค่ะมันต้องเก็บตลอด
<laughs>
แบบถึงแม้เก็บเรียบร้อยในกระเป๋ามันก็รื้อออกมาแล้วก็เก็บเข้าไปใหม่
เอาละ
<laughs>
เอาอย่างนั้นเลยนะ
ก็เป็นอย่างนี้ค่ะคือแบบมัน เป็นทุกวันค่ะ
ไปเช็คอ่ะเช็คเช็คว่ามันหายไม่หายหรือยังไง
ไม่คือ คือคือมันเครียดแบบมันต้องเก็บค่ะมันไม่เก็บไม่ได้แบบ
<laughs>
พับแบบเก็บเรียบร้อยแต่ก็ลืมมาแล้วก็จัดใหม่
เออ
ค่ะ แล้วก็
อู้หรือเปล่าอู้งานเนี่ย
ไม่มัน
มัน
บางทีมันก็
เสร็จหมดแล้ว อ๋อแต่ว่ามันมันมันรู้สึกว่าอยากเก็บให้เรียบร้อย
ก็บางทีเก็บของหนูเรียบร้อยแล้วมันไม่มีแบบมันไม่มีให้เก็บก็ไปเก็บของเพื่อนเก็บของป้าค่ะค่ะเก็บให้ป้าที่เขาไม่ค่อยเก็บค่ะไปเก็บให้เขา
นะเอาขายหน้าเขาด้วยนะเออ เอาเก็บผ้าจริงๆเก็บเก็บมันก็ดีแล้วนี่ลูกเก็บแต่มันไปติดนะติดการเก็บเท่านั้นเอง ไม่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 เป็นไรหรอกเก็บให้เรียบร้อยก็ติดไปก่อนเถอะไม่เป็นไรหรอก ติดการเก็บไม่เรียบร้อยเนี่ยมันมันไม่เป็นปัญหาหรอกติดไปก่อน แต่วันไหนมันไม่ได้เก็บก็ไม่ต้องทุกข์เท่านั้นเอง อันนี้มันมัน <laughs> โอ้โหมันขนาดเก็บเรียบร้อยแล้วต้องรื้อออกมาแล้วก็เก็บใหม่ <laughs> แสดงว่ามันมันอยากให้เนียบใช่ไหมอยากให้เรียบร้อยกว่าเดิม ใช่ไง มันไม่มีอะไรทำ อ่ะพูดไปไหมพูดไปไหมเป็นยังไงความรู้สึก
แต่ว่า มันชอบมั้งคะมันชอบ
ชอบ
<laughs>
อ่าไม่เป็นไรหรอกอ่าอ่าชอบ ชอบเก็บให้เรียบร้อยก็อย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่ดีติดดีก็ดีแล้วแต่มันไปทำบ่อยๆมันก็เสียเวลาเปล่าเนาะชีวิตเนี่ย เออมันก็ไม่ควรแต่มันเก็บเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องไปเก็บมันก็ได้นี่ใช่ไหมเออก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นมันก็ดีกว่าใช่ไหมเออเราก็ฝึกอย่างเงี้ยฝึกอย่างเงี้ยได้กับการสะสมใช่ไหม มันชอบสะสม อืมอ้าวเราก็ไปตั้งศีลเรื่องสะสมลูก อ่ามันได้เก็บได้สะสมแล้วสุขเนาะ ไม่ได้สะสมแล้วทุกข์เออต้องฝึกแล้วเอออะไรที่มากไปเอาออกเดี๋ยววันหน้าค่อยมารายงานต้องพิจารณาโทษของมันว่าสะสมมันไม่ดียังไง นะเมื่อกี้หนูก็ได้พูดไปแล้วล่ะมันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้หนูก็ได้พูดไปแล้วล่ะนั่นแหละฝึกลูกฝึก ฝึกไปแล้วจะเจริญขึ้นแล้วก็ไม่ต้องสะสมมาก นะไม่งั้นก็โหกระเตงกระเตงเนี่ยนี่ก็ไม่รู้จะเอา หมดหรือเปล่าเนี่ย ถูกใจไหมเนี่ยเยอะๆเนี่ย เอาสะสมอะสะสม <laughs> แบกกระเตงกระเตงกลับนี่ไม่รู้จะหมดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันเยอะ อ้าวดีแล้วดีแล้วเห็นโทษเห็นภัยของการสะสมที่มาก เราก็พยายามลดลง อ่ะประมาณนี้ลูก
ก็ยังไม่หมดค่ะ
อ่ะยังไม่หมดโอ้เอาเอาได้ได้เอาเรื่องไหนเอาเอาเอาให้เลย
<laughs> ค่ะก็ก็ปัจจุบันอันนี้ปัจจุบันแล้วค่ะ
อ่า เอาปัจจุบันอืม
ก็คือก็ตอนนี้พยายามค่ะก็ตั้งหนูเคยตั้งศีลกับลุงหมอไปแล้วว่าจะพยายามไม่เถียงผู้ใหญ่ค่ะ
อืมอืม
แต่มันก็ทำไม่ได้ค่ะก็จะมาตั้งศีลใหม่ค่ะแบบ
อืม อ่า
จะพยายามค่ะ
อ่า
จะค่ะค่ะ ค่ะจะพยายาม ไม่ค่อยเถียงค่ะแบบฟังให้มากเงี้ยค่ะแบบ
อืม
ให้แบบให้ผู้ใหญ่พูดให้จบก่อนแล้วค่อยเถียงค่ะ
อืม
และไม่ไม่
<laughs>
ค่อยขอโอกาส
เออค่อยขอโอกาสนะแลกเปลี่ยนเนาะ เออดีแล้วเถียงนี่มันมันไม่ดียังไงลูกเถียงมันไม่ดียังไง
มัน มัน ไม่น่ารักค่ะมัน
อ่า
ไม่ดีค่ะมัน มันเป็นการไม่ฟังคนอื่น
อืม อืม
ที่เขาพูดอยู่ค่ะแล้วก็เถียงเนี่ยค่ะ
อืม
ฟังไม่จบแล้วก็พูดแทรกเนี่ยค่ะมันมันเหมือนเถียงมันเถียงนะคะ
อืม อืม มันไม่ดีเนาะมันก้าวร้าวเนาะมันดูมัน มันอวดดีไหมรู้สึกไหม
ค่ะรู้สึกค่ะ
เออมันอวดดีนะมันก้าวร้าวมันไม่เรียบร้อย มันไม่อ่อนน้อมถ่อมตนเนาะ อ่าดูไม่ดีลุงบอกก็เห็นเหมือนกันหนูเออ บีมเป็นคนอย่างเงี้ย โอ้โหเถียงช็อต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 เลย ไปฝึกมาจากไหนวะเนี่ย
เมื่อก่อนเป็นบ่อยค่ะเป็น
อ๋อเหรอ
ก่อนอยู่กับแม่ค่ะค่ะ
เออ <laughs> นี่มันเบาลงบ้างไหมเนี่ยฮะ หรือเท่าเดิม
เบาเบาเบาค่ะ
เบาอยู่บ้างอยู่นะเออ
เบา เบาค่ะเบาอยู่ค่ะ
<laughs> นี่ขนาดเบานะนี่ <laughs> อ้าวตั้งศีลลดลูกดีแล้วดีแล้วหนูต้องตั้งศีลดีแล้วนี่เห็นหนูหนูรู้ว่ามันไม่ดีนี่ดีลูก แต่เพียงแต่ว่าคนเรามันไม่ใช่แก้ง่ายๆหรอกเนาะมันไม่ใช่ว่าแก้คราวเดียวเสร็จ แต่แก้คราวเดียวได้ก็ดีเนาะ คิดว่าจะทำได้ไหมคราวเดียวเลย ได้ไหม
ไม่น่าไม่น่าจะได้
เออไม่น่าจะได้เออลุงหมอก็ว่าอย่างนั้นนะ <laughs> นั่นแต่หนูจะรู้ตัวหนูเองบางอย่างนะถ้ามันเหลือน้อย ถ้าเราเหลือติดน้อยเนี่ยเราก็จะแก้คราวเดียวได้เลยแต่ถ้าเราติดเยอะเราก็แก้คราวเดียวไม่ได้หรอกลูกเราก็พากเปลี่ยนลดไปเรื่อยๆมันเผลอไปปุ๊บก็โอ้พลาดอีกแล้วหนูขอโทษหนูตั้งศีลว่าจะไม่ แหมหนูตั้งศีลว่าจะไม่เถียงเออแต่หนูก็เถียงไปแล้วหนูขอโทษแล้วตั้งตั้งถ้าหนู ได้สติใช่ไหมหนูได้สติโอ้หนูขอโทษหนูผิดศีลไปแล้วหนูเถียงไปแล้วอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ก็พยายามเตือนเขาผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้เขาก็บอกเขาอันนี้หนูผิดศีลแล้วนะ <laughs> ตั้งใหม่นะลูกอะไรเงี้ยก็ตั้งใหม่อะไรเงี้ยไม่ใช่ไปเชียร์เขาเถียง <laughs> แล้วไม่แล้วก็เถียงเขาอีกต่างหากเถียงกันไปเถียงกันมา <laughs> ผู้ใหญ่ก็เถียงเด็กก็เถียงพอๆกัน อ่าผู้ใหญ่ก็ต้องมีสติด้วยเหมือนกันนะผู้ใหญ่ก็ต้องตั้งศีลด้วยเหมือนกันนะเออจะไปเถียงเขาอ่าต่างคนต่างพยายามตั้งศีลหยุดเถียง ใช่ไหมอ่าพูดคุยอย่างมีเหตุมีผลอ่าคนหนึ่งให้พูดเสร็จก่อนเสร็จก่อนแล้วก็ฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนกัน แสดงว่ามันเกิดการสวนหมัดกันตลอดใช่ไหมพูดยังไม่จบก็ชุบชุบชุบเลยใช่ไหมเออนั่นแหละแล้วมันก็ไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยก็ฝึกอ่าฝึกก็ดีแล้วล่ะหนูก็ตั้งใจฝึกนั่นแหละเป็นหลัก อ่าส่วนผู้ใหญ่เขาจะฝึกไม่ฝึกก็แล้วแต่ความโง่ความฉลาดของเขา ใช่ไหมเขาฉลาดเขาก็ฝึกไปด้วยเนาะผู้ใหญ่เนาะฝึกไปด้วยกันนั่นแหละฝึกไปด้วยกัน อ่าฝึกไปด้วยกันจะได้เจริญไปด้วยกันไม่งั้นก็เสื่อมไปด้วยกัน อ้าวดีแล้วลูกอ้าวไปตั้งศีลดีๆแล้วก็ใช้ปัญญาพลาดมาแล้วก็ขออภัยกัน อ่ามันก็จะได้เจริญขึ้น อ่า
ขอบ
สาธุ
ขอบคุณค่ะ
อ่าสาธุ